อเลวฮาค่ะทุกคนว้าว
จีจีอะไรกันมาแล้วค่ะทุกคนอ้า ยไม่ได้ทำ reaction นานมาก โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เริ่มกันเถอะ
ไปเลยค่ะ
อ้ายมาเต้นครับ
โอ้โหรุนแรงรุนแรงมาก
เรื่องปกติไม่ไม่มันปกติของฮอกกี้ฮอกไอซ์ฮอกกี้
ฮอกกี้อุ้ย
Oh my god
ยังไง โอ้เจโนเดอร์ชอบผมสีนี้จัง
Hey hey Oh my god, the sounds.
ทรงผมโคตรเก้าศูนย์เลยอะ
What what do you mean like เก้าศูนย์
อืม
เสื้อตัวตัวใหญ่ๆเนาะ
ตัวใหญ่ๆฮิปฮอปเยอะๆอุ้ยชอบเปิดหน้าผากเฮ้ย
เชียร์ชอบ
หน้าเมื่อกี้ดื้อมาก
โอ้ยแฮช
อุ้ยเท่ท่าเต้นเท่อือหือ
อย่างปะหรือว่า
สงชอนเรามาก แม่
Oh my god
ลูกชายคนใหม่
โอ้ยไดโนเสาร์คือยังไงเอ่ย
เอ็นดูเด้อ
โอ้ยเห็ดน้อยมากเลยมันเต้นแบบเนี้ย
อุ้ยมาคืออย่าทำให้ชอบไปมากกว่านี้เลยค่ะ
Oh my
ชอบโทนเสียงน้องจังอืมเอ
เชี่ยเฮ้ยเอาจริงเนี่ยที่
เอ
ติดแรปของสองชานเหมือนกันอะแบบ
โอ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะเด็กอะไรวะเนี่ย
เด็ก เอส เอ็ม
ยอมรับค่ะอินจองอินจอง
แป๊บนึงนะอยู่ดีก็
อุ้ยช็อตเมื่อกี้น่ารักอ่ะตาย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 
Oh my god <laughs>
I'm dead โอ
Oh my god ยายา Oh my god
้ น้องเป็นประตูเหรอน้องเป็นโกยูนี้มันดีว่ะยูนี้มันดีมาก
ต้องยกมือขึ้นไหม
แล้วประเด็นคืออะไร
ของมาสคอตอะ
กอริลลาคือไปเต้นอยู่หลังหลังพิมพ์
โอ้ยฉันไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยอ่ะชอบเสียงน้องมากพระเจ้าไม่เหม็นโทถังโอ้ยไก่
เมื่อกี้มันมีคำว่าเทรนด้วยปะ
เอ๊ะมันคือใช่ใช่
ในเนื้อเพลงอ่ะ
I'm not sure.
เหมือนได้ยิน
ใจกูน่ะทงพังโอ๊ยตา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 ย
อุ้ย performance performance เท่มากเลยอะ
โอ๊ยตายตายกูด่ากูด่าโอ๊ยตายกูตายกับบานาน่ากู
อุ้ย โอ้
Oh my god ใช่
เท่อะเท่มาก
Okay fine
อื
โอ้ เอ็นเอฟ
ม
แอล ไหมอ่ะ เอ็มเอฟ
อ
แอล สุด
ื ม
Who's that เฮชันปะ
จี จีซองปะ
เฮ้ยจีซองเหรอ
ไม่รู้ว่าน่าเหมือนจีซองเลยเมื่อกี้
น่าจะ work แสดงว่าลิงก์ไป work it ปะ
ลิงเออน่าจะลิง
โอเคฉันว่าฉันหลุดฉันหลุดจากไอ้เนี่ยบ่อยนี่แน่เลยอะ
ดูจากเฟรมใช่ไหม
เออแม่งคือแบบ ดิ้นพลาดพลานอยู่ น่าเกลียดมากดิใช้คำว่าดิ้นพลาดพลาน Oh my gosh โอเคเริ่มที่อะไรก่อน
แก
อุ้ยแสงวูบ
อยาก recap เลยอ่ะ
เดี๋ยวนะแสงมันวูบวาบแน่เลยอะตอนนี้อะขอโทษด้วยนะคะทุกคน กล้องไม่ได้โฟกัส <laughs> ฟิลเตอร์โฟกัสกล้องไงอีบ้า
เวรกรรม
เวรกรรมกะละมังโอ่ง
อยาก recap หน้าน้อง
โอ้ตายแล้วไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันจะขี้เกียจตัด <laughs> คนตัดคือฉันไง ไม่คือถามว่าเอาจริงๆอ่ะรู้สึกตื่นเต้นตั้งแต่มันสี่โมงปั๊บแล้ว bubble ของเต้นอ่ะอยู่ดีๆมันก็เด้งมาเว้ยคือแบบ
อืมเด้งมา
โอเคลูกคุณคุณหนูตื่นเต้นแม่ก็ตื่นเต้นลูกแม่ก็ตื่นเต้นกับหนูก็แบบ เออมันก็แบบถามว่าต้อง perf อะต้องอยาก
เออ
รู้ชอบ perf นะ
คือมันโอเคนะคือมันไม่ได้เป็นท่าเต้นที่ยากจนเกินไปมันเป็นท่าเต้นที่เป็นท่าเต้นในยุคเก้าสิบด้วยอ่ะ
อืม
ดูแล้วมันแบบเป็นเก้าสิบไม่ได้ดูแบบว่า อนาคตจนเกินไปเหมือนที่ เพลงเพลงเก่าๆที่แบบสไตล์ เอส เอ็ม อะที่มันจะแบบว่าอนาคตหน่อย
อ๋อเขาเรียกอะไรนะ อี ดี เอ็ม แบบ beat ที่มันหนักๆเหมือนสไตล์สไตล์ของ
เออ ใช่
เอ็น ซี ที ตั้งแต่ทำมาก็คือแบบมันจะมีเคสแบบ
Future อี ดี เอ็ม ทำนองนั้นปะ
เออตั้งแต่ Seven Sense หรือมาแบบ Cherry Bomb อะไรที่มันแบบ
อืม
beat มันถามว่ามันแปลกในสังคมเพลงแต่แบบพอนี้มันกลับแบบ
อืม
กลับไปชุกช่วงเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งดีเซิร์ฟดีแบบคอนเซปต์อะคอนเซปต์โอเคมากเลยมันดูเป็นแบบว่าเก้าเออเก้าศูนย์มันก็ดูเป็นอะไรที่แบบเข้ากับความแบบ
ดีเนาะ อืม nineties
high school หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็น ทีมของ high school อะ
อืมก็ใจได้แต่ถามว่าพอพอมองไปชื่อเพลงแล้วไปมองที่อายุคนร้องนะอย่าง
อืม
nineties มันก็คือจะ recap อยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้าป่ะแล้วคือ
อืมแล้วเด็ก
มีซองชาน <laughs> อย่างอย่างที่ไม่ใช่ nineties ก็แบบ
น้องอื มแต่น้องก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่น้องอาเจโนอืม
เข้ามากเออ
แต่นี่ชอบแรปแฮชานนะส่วนตัวคือตั้งแต่ที่น้องแรป
สองค่ะ
เออซองชาน
อย่าลืมอย่าลืมชื่อลูก
ซองชาน I'm sorry like
ไม่เป็นไรนะ
ชอบแพ้ชานเสียงเหรอ
ไม่เป็นไรนะตอนแรกเราก็เรียกซองชานเป็นชานซองเหมือนกัน
ขอโทษขอโทษ ขอโทษน้องทรงชาแต่คือชอบตั้งแต่ Misfit แล้วคือ Misfit น้องมาแบบ
อืมอืมอืม
น้องมาค่อนข้างจะแบบตรงอะแบบ
มา
character ในการแรปชัด
อืมอืมชัดชัดมาก
โอเคก็คืออย่างอันน้องมาก็ no เขาเรียกอะไรอะ no any no not
ไม่มีที่ติอยู่ละ
not anything is like I don't ไม่มีอะไรจะ complain หรืออะไรทั้งสิ้นเพราะเราก็ชอบอยู่แล้วสไตล์แรปน้องมา
อืมอืม
น้องเต้นนะคะ ก็อยู่เววีก็ได้ลองแล้วก็มายูนิก็ได้ลองก็
ได้ร้อง
happy
น้องเต้นอ่ะเปลี่ยนทรงผมไปมาสามทรงปะหน้ามาลงหน้ามาขึ้น
oh shoot ช่างมัน
แล้วก็มีไอ้นี่แล้วก็มีแล้วก็มีผ้าโพกอ่ะ
มี โอ้ใช่ดันนานา
ตอนที่แบบผ้าโพกหัวคือดีมากเลยนะ
no นี่คือเราเลิก recap กันเลยไม่นั่งไม่นั่ง
น่า รักมากอ่ะ
recap รูปให้นะไม่นั่งฟังเอา <laughs> ใครอยากเห็นไปดูเอานะคะ
น่ารักมาก
โอเคพระเจ้าเหอะ
วินวินโผล่มาแล้วก็แบบโอ้เป็นช็อตช็อตที่วินวินมาทุกช็อตก็คือแบบว้าวว้าวเราจังว้าวเราจัง
เราจะ recap ทุกคนไหมล่ะมีน้องโน่น้องโง่ก็ตายแล้วมันดีอ่ะ คือเอาจริงๆคือเอาจริงๆ
โน่ดีมากเออ
คือทุกคนมีเสน่ห์ในตัว เอ็ม วี แต่ก็ต้องยอมรับว่าในเวลาสามนาทีสี่สิบเจ็ดวิ มันคือการเออสมัยเนี้ยอ่ะมันไม่มี story เหมือน เอ็ม วีแบบช่วงที่แบบ
อืมอืม
ช่วงยุคแรกๆของ K-pop ที่ทุกอย่างไม่จะมี story ซึ่งเราโหยหาอะไรแบบนั้นมากเอส
ใช
เอ็ม like if you're listening like I want some storyline นะ
่ แล้วพอความแบบว่าเก้าสิบอ่ะมันก็แบบหวังนิดนึงว่าจะมี story มาให้อะไรเงี้ย
อืมแบบอารมณ์แบบอุ๊ยจีบสาวอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบเฮ้ยอยาก
เออใช่ปะ
แบบอุ๊ยพูดไม่ถูกอะแต่แบบ nineties อะ
เออ นิดนึงอ่ะหรือแบบว่าหรือว่าแบบสองกรุ๊ปมาแข่งกันเองหรืออะไรเงี้ย
โอเค need to go like bye guys bye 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 bye.